วันนี้อยู่กับเซลล์ปีใหม่นะคะ เตรียมรถส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะ 2 ประตู V Cross 4x4 3.0 เกรด Z สีบรอนซ์เงินฤกษ์งามยามดีวันที่ 15 มกราคม 2568 ค่ะ เตรียมรถค่ะ ตอนนี้ทำความสะอาดเช็ดเรียบร้อยหมดแล้วนะอ่ะ ไปใส่ป้ายแดงให้ลูกค้าก่อน ปุ๊บ อยู่ตรงนี้ก่อนนะ แต่ละมือแต่ละเว้น โอเค ไปด้านหลังก่อน ใครมา ด้านหลังต่อนะ สู้ชีวิตมากเลยช่วงนี้เดี๋ยวนะ อยู่ตรงนี้ก่อนนะ เรียบร้อยนะคะ เสร็จปุ๊บก็เอาคลิปเซตกับกระดาษ หัวยุ่งหัวยีหมดเลย หัวยุ่งหัวยีหมดเลย เอากระดาษกับกิฟเซตใส่ไว้ในรถ อันนี้ก็จะรอส่งมอบในวันพรุ่งนี้เจ้า ปั๊บ กิฟเซต สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีอีกครั้งค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยนะคะ กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่ค่ะ วันนี้นะคะเตรียมส่งมอบกับรถรุ่นค่ะ 2 ประตู V Cross 4x4 3.0 เกรด Z สีบรอนซ์เงินคันนี้เลย คันนี้เป็นยูโร 5 นะคะ เครื่องยนต์ 3.0 ยูโร 5 นะคะ <sighs> เหนื่อย นะคะสำหรับท่านใดค่ะที่สนใจนะคะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถทัก inbox หาปีใหม่ค่ะ ตามลิงก์อยู่ล่างตรงนี้ได้เลย 0953388994 ID Line PWEMAI 1579 นะคะ เดี๋ยว